โดนเข้าไป ฆ่ามันไอ้บวงเฮีย
รองเท้าฟองน้ำคู่ใหม่ของท่าน โปรดเลือกหาแต่พลาสลอนตราดาวเทียมเท่านั้น น้ำหนักเบาทนทานเยี่ยม
อันละก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยครับเดี๋ยวนี้ต้อนรับเข้าสู่สงครามฮะ Conqueror Blade กับผมสตีฟล็อก8ในตำนานวันนี้ มาทำสงครามเลยครับ อยู่กับกระหล่ำแล้วก็พิกแมนนะครับ สวัสดีทั้งคู่ด้วยเลยฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ
เอ้า วันนี้เขาจะฉีดน้ำกันแล้วเหรอ
น้ำอะไรไม่ใช่
เออ สิ
วันนายสงกรานต์นี่สงคราม
แล้วไป
อันนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นเกมแนวทำสงครามนะฮะมันจะมีฝ่ายบุกกับฝ่ายกันตอนนี้ผมเล่นเป็นฝ่ายกันเอ้าไอ้เหี้ยแตกไวเกิน มันจะนัวมากฝ่ายกันน่ะ แต่ต้นเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไร แต่ท้ายๆเนี่ยมันจะนัวจัด ไอ้มันจะเอายังไงวะ ไอ้ตัวนี้มันอยากเจ็บใช่ปะอยากเจ็บอุ้ยเชี่ยโอ๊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 ยเจ็บโอ๊ยโยกโยก
อยากเจ็บอยากเจ็บ
หัวโยก
ทำไมมันแม่นจังวะยิงเนี่ย
โยก
โยกโยก หัวมันโยก
เฮ้ยคุณเห็นหมวกกลมด้านล่างตรงหน้าประตูวะ
มันเป็นไง
คุณยิงมันโชว์ผมเลยวะ
ผมอยากจะโดดลงไป1-1อ่ะ
มันยื้อ เนี่ยยิงดิยิงดิเนี่ย
มันยังไง จะเอายังไงจะเอายังไงอย่าให้กูโดดลงไปลง1-1นะอย่าให้กูโดดนะ
อย่า
ยังไงยังไงมาดิมาดิมาดิเอาดิ
เพื่อนเราโดดไปข้างล่างหนึ่งคนด้วย
ยิงเดี่ยวกูเปล่า
อุ๊ย
ยัดไปไงล่ะมึง อันนี้ฐานมึงเหรอโอ๊ยร้อนร้อน
เฮ้ยแล้วมันร้อนมาข้างล่างได้ไงวะ
ขวานซิ่งขวานซิ่งรอไว้ก่อน
เพื่อนเราลงไปข้างล่างได้ไง
บุกออกไป ไอ้ไงอุดประตูอุดประตู เอาไอ้ซีดมันพังเฮ้ยมันไม่เข้าประตูอ่ะมันไม่เข้าประตู เดี๋ยวรอก่อน เป็นไงบ้างกระหล่ำ
ผมยิงสิ
เข้ามาดิว่า
พิกแมน เป็นไงบ้างอันนี้กันจุด A นะฮะ มันยังไม่บุก B เพื่อนเอามือทุบอากาศ เอามือทุบอากาศแล้วได้เป็นปืนใหญ่เขาเท่
<laughs> เฮ้ยมันมาแล้ววะ
ไอตัวนี้มันต้องโดนแล้วปะไอปืนเที่ยเนี่ยมันต้องโดนแล้วปะ
เออ
ฮะมึงยังไงวะ
ผมลงให้แล้วเนี่ย
มึงยังไงวะฮะ มันยังไงวะ
เฮ้ยมันกิ้งใหญ่เลยเอาดิเอาดิเอาดิ
จะไปไหนวะ เล่นมากนี่วะ ตาย
โอ้ยสวย
มันทำมาเป็นยึกยักยึกยักยึกยักไอ้
โอ้โดยชายามาวะ
เออ
เหี้ยไอ้ประตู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 
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห หัวโยกเลยครับหัวโยกไม่พักเลย ตำโอ้โห ไปขวานซิ่ง สู้มันบุก เราสั่งทหารได้นะครับว่าจะให้จัดแถวให้บุกให้ทำอะไรให้ชาร์จเราสั่งได้หมดเลย ระเบิดไประเบิดไปก่อน ลงม้ามา
โอ้โห
อุ้ย
หูจอ
อุ้ยอุ้ยจอ
วิ่งเลยหูจอแบบ
จอสะเทือน
ล้ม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 
ตะกี้
สวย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 ขวานซิ่ง โอ้ขวานซิ่ง
คือตะกี้ระบบแม่งทำเก้าอี้ผมล่วงได้ผมก็ล่วงเก้าอี้ไปแล้วอะ
จอโยกกันเลยทีเดียว
ขวานซิ่งยืนไว้ขวานซิ่ง ตายแน่ตัวเนี้ย เรียบร้อย
ไปอีกหนึ่งฮะ
เฮ้ยเอาไงวะโอโนฆ่าไปสองแล้ววะ
ตรงนี้ล้มอีกตรงนี้ล้มอีก
โอ้โหโอ้โห
ไปได้อยู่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 
ผมโยนระเบิด
โอ้โห
ไฟโด
จอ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 
มันต้องมีคนตายแล้ววะ มันต้องมีคนตายแล้ววะ โอ้โหมันเยอะมันเยอะมันเยอะดีไงละมึงเจอเพื่อนกูไป
อีกรอบหนึ่งโตของความจริงนะ
ถ้าน้องเหลือสองตัวเอาไงวะ ขวานซิ่งสู้สุดใจเว้ย เออ
โอ้โหใครโดนเต็มหน้าเลยล่ะ
คี 5,000นี่ไง
เฮ้ยทางนี้มีบุเรงนองมาเร็ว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 
ไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยปืน
ไอคนเดิมอะ
ไอ้เหี้ยปืนคนเดิม มันแค้นมันแค้นโอ้กลับไปเอาทหารเลยเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแม่งแค้น เดี๋ยวมันต้องเจอพลปืน พลปืนซิ่ง
ปืนอะไรวะ
มันบุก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 
มาเลยปืนซิ่ง ตามข้ามา ทางนี้ทางนี้ ให้ผมน่าจะเอาแบบพวกหอกโล่อะไรเงี้ยไ
มาถอยมาก่อน
ปเอาหลังมันเนาะเฮ้ย
ถอยถอย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยปืน
อีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยปืน
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็โยนไป
ไม่แล้วคุณออกไปตรงไหนตรงนั้นอ่ะ
เมื่อกี้ผมโยนเข้าไป
ไม่คือคุณสตีฟคุณไม่เห็นพลค้อนผมอะตะกี้เนี่ย เขาวิ่งออกไปแบบ
ทำไมวะ
1v3 แล้วงัดไอ้ปืนเข้ามาในบ้านนะ เขาไปกวาดมาตะกี้เนี่ยเฮ้ยด้านนี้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 
ฟอร์มข้างบนฟอร์มข้างบน
ได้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 
ทหารปืนฟอร์มข้างบนอยู่
Right siege tower is advancing.
เข้าไม่ได้หรอก นี่บ้านข้าบ้านเกิดเมืองนอนข้าข้าจะไม่ยอมให้ใครมาลุกลานเป็นเด็ดขาดแม้กระทั่งจุดเอจุดเดียวข้าก็ไม่ให้ นี่ไง
ทำไมมันไม่ไปบีกันวะ
เออ
เฮ้ยปืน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 
เฮ้ยปืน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 
ไอ้เหี้ยปืนนี่มันยังไงวะ
ปืนมาโยนระเบิดใส่เด็กผมอะ
เล่นมันดิ
โอ้ยผมล้ม
เล่นมันดิ โอ้ย
จะตาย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 
โอ้ยเจ็บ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 
ฮิวก่อน เจ็บหนัก
เฮ้ยใครเข้า A ได้วะเต้ตะกี้นี้
ปืนผมโดนไอ้นี่ล่วงเลยวะ ธนูอะ
The right siege tower has reached the wall.
ไอ้เหี้ยปืน
เฮ้ยมันไปบีแล้วมันไปบีแล้วมันไปบีแล้ว ทันไหมครับเอายังไงครับมันเข้าบีครับเราจะกัน
เดี๋ยว
เอาไงครับ
เอต่อไหม
กำลังไปกันเลยเดี๋ยวผมอยู่
สละเอ
ให้ผมไปเหรอ
ใช่ใช่คุณไปคนเดียวผมว่าไหว
จัดไป
คุณเป็นพลทหารฝีมือดีของพวกเรา
ได้ได้ได้
นี่ไงไหม้ไปดิ
Captured the point.
ไหม้ไปดิ
เฮ้ยอีกทางเข้าอีกทางเข้าอีกทางเข้าแล้วอีกทางเข้าแล้ว
อยู่ดูทางนี้ไว้ด้วยดูทางนี้ไว้ด้วย นานที่สุดนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไอ้เหี้ยหอกมันจะเอาผม สละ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 
เอาสละเหรอ
สละ สละ
อ้าว
ต้องสละบีด้วยอ่ะ
มัน สละเอสละเอเฮ้ยใช่เหรอ
สละบีด้วย เพื่อนไม่พร้อม
โอ้โห โอ้โหแม่งเล่นม้ากลัว
โอ้แม่งบวกทีเดียว6
เพื่อนจะ
โอ้
นาทีแล้วอะ
เข้าบีเพื่อนจะเข้าบี
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เพื่อนจะเข้าบีเพื่อนจะเข้าบีไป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 
เราต้องการตรงนี้ไว้ก่อน
โหบีก็ไม่ได้
โอ้โหทีเดียว2 จุดเลยเหรอวะเกินไปวะ
อะไรอะไรนิดเดียวนิดเดียว ถือว่าการง่ายขึ้นเยอะ
ผมไปดีดีกว่า
โอเคท่านหัวหน้าว่ามา
ซีก็ดี เดี๋ยวพิกแมนอยู่กับผมที่ดี2
ได้ครับ
คนพอ
ได้ครับ
เนี่ยกดดูแมปใหญ่นะเอ้ยไม่ได้นี่หว่าซีกับดีแม่งอยู่ห่างกันมากอะ
ดูอยู่
เราต้องไปอุดประตูอะ แล้วก็เอาทับกัน1ทับกันมันสนิก
จัดไปท่านแม่ทัพ
ระวังมันปีนบันไดขึ้นมาด้วย
ผมกันดีไว้กันไว้มันสนิกแต่ถ้าเพื่อนเราอะเอาทหารไปวางบีนะ ผมจะไปอุดประตู เอาวางไว้ตรงนี้ กันมันสนิกไปดูที่ประตูอะมันจะมี3แยกอยู่
มีไฟแดงปะ
เออ
ในศึกสงครามเจ้ากล้าพูดจาไร้สาระเช่นนี้หรือ
อืม
หนักว่ะ โคตรหนักเลย โคตรแรงเลย
นี่แหละ ประตูนี่แหละ เฮ้ยมันมาแล้ววะ
มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว กันไว้กันไว้กันไว้
ผมดูดีอยู่ผมดูดีอยู่แต่ผมก็ดูดีตลอดเวลานะ
ผมว่าถ้าชาร์จไล่มันไปอะดีนะเฮ้ย
เออก็ดูดีตลอด
ชาร์จไล่มันเลย เออนั่นแหละ สวยสวยแจ๋วแจ๋วแบบนี้แจ๋วเออแบบนี้แจ๋วเลย
ผมกวาดให้ผมกวาดให้
ปาดเลยปาดเลย
ท่
สวย ตรงนี้เข้าไม่ได้ละ
านแม่ทัพ
ว่ายังไง
เผื่อท่านไม่รู้ ผมดูดีนะ
เออคุณดูดี ผมรู้ว่าคุณดูดีผมสั่งให้คุณดูดีคุณก็ต้องดูดี
เฮ้ยผมว่าผมก็ดูดีอยู่นะ
เฮ้ยแม่ทัพมันมา
เยอะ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 มากเยอะมาก
มาบวกมาบวก ในศึกสงคราม เจ้ากล้าพูดจาไร้สาระอย่างนี้หรือ ไอ้สัตว์มันยังไง
อะไรลงไปข้างล่าง
เออ ไอ้ตัวนี้มึงต้องตาย
รู้แล้วว่าแบบ
เรียบร้อยตาย ไอ้เหี้ย กูรู้แล้วกรุงศรีอยุธยาเสียแตกเพราะใครไอ้เหี้ย
เออ
แตกพ่ายเพราะคนอย่างเจ้า โยนระเบิดใส่ไหม้ไปตาย
สวย
แม่ทัพมันล่วงสองแล้วนะ รอวีรบุรุษนะสุดท้ายดีกว่า เฮ้ยแม่งไปข้างล่างเอาล่วงสาม
มันล่วง
อ้าวตรงนี้เรียบร้อยดิ
ตาย
เรียบร้อย ถีบบันไดถีบบันได ถีบบันไดด้วย
ผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
มึงยังไงกูไม่ให้มึงขึ้นอ้าวอ้าวไอ้เหี้ย
ข้างบนมีหอกนะตรงกำแพงอ่ะใส่หน่อยก็ดี
เอาทัพธนูตรงนั้น พี่แมน มาดูตรงกำแพงแล้วจะเห็นทัพธนูมันเตรียมจะจ่อเข้าสามแยกไอ้ปืนไอ้เหี้ยนี่โจทย์กู
ตรงไหนครับ ข้างล่างมีอีก <laughs>
ไอ้เหี้ยปืนนี่มันยืนมึนจริงนะ นี่มันชอบยืนมองหน้าไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไร
แต่เอาจริงๆนะผมก็ดูดีมาสักพักแล้วนะ
เออ
คุณดูดี
<laughs>
คุณดูดีมาก่อน
คุณก็ดูดีมาตลอดดิ
เออ
คุณต้องอยู่ใน position ที่เรียกมาได้ตลอดเวลานะ
เฮ้ยผมพร้อมตลอดเวลา
ไอ้เหี้ยคุณจะตกวะเนี่ย
ผมอยากโดนเรียกด้วยซ้ำน่าเบื่อชิบหาย
<laughs>
คุณเป็นคนดูดีแล้วมันน่าเบื่อเหรอวะ
เออดูดีเกิน
พิกแมนพิกแมนพิกแมน
ครับครับครับ
กันตรงเดิมตรงเดิมมันกำลังจะขึ้นแล้วมีทหารไหมเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวผมเอาฟาแรงยืนก็ได้
โอ้โหแต่ผมคิดว่าดีนี่มันน่าจะเข้าเยอะอยู่นะ ช่วยหน่อย
ใช่ครับมันตั้งรอเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงยังไงวะ มึงยังไงเนี่ยฮะ มึงยังไงนะฮะ ถ้าไม่ติดว่าจะโยนนี่กูโดดลงไปล่อแม่งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนชิบหายแล้วไอ้สัตว์ ขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs> ผมรอดูแบบขวามุมขวาผมหาโอโนชิระโดนฆ่าอยู่เนี่ย
ยังผมยังแข็งอยู่
กูอยากเล่นเกมนี้กับเขา
ไอเชีย
แต่ผมก็ยังดูดีอยู่
คุณยังดูดีอยู่ อาย
สวยครับสวยสวย
วีรบุรุษนัดสุดท้ายมึงรู้จักเปล่า
สวย
นี่ตัดทหารนี่ไงเผาตัวเองเป็นอาชีพ
อ่า
ไอ้เชี่ยหลังเข้า หลังเข้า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 
หลังเข้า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 หลัง
พี่แมนเคลียร์ทหารมันมาเอาทหารมามันเอาทหารมาตาย
เคลียร์อยู่ครับเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ย
ได้ผมจะไปเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวเหรอ
มันมาหลายคน
ไอ้เหี้ยพาม้ามาเจ็บแท้ๆกู ผมขอดูดีด้วยได้ปะ
ผมว่าผมก็ไปดูดีด้วยคนน่ะ
กระลำลงมาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มันยังไงวะ
แม่งลุมว่ะ
ไอ้ ช่วยได้พี่แมนช่วยที
ผมกวาดทหารอยู่
เอาหนึ่งหนึ่งดิเอาหนึ่งหนึ่งดิมึงอย่ามีเพื่อนมาเสือกนะ มึงอย่ามีเพื่อนมาเสือกนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเสือกดิ กูบอกว่าอย่าเสือก
ผมโดนลุมอ่ะนี่ไงเนี่ยพิกแมนมาพิกแมนมา
สวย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  เอาไอ้เหี้ย เอามาสามแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมาสาวแล้วเพื่อนมาสาวแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนนี่มันโจทย์ผมเล่นแม่งเอง ตำกูตำนี่ไง นี่ไง
โอ้โหเยอะไป
กันไว้กันไว้
มาได้แล้วมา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 แล้ว
ไอ้เชี่ยไม่ไหว แคป
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยดิ
ไหว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
คุณดูคุณดูฐานคุณดูฐานผมชาร์จคุณดูฐานผมชาร์จ
เอาแล้วแล้วทหารผมหมดแล้ว
เฮ้ย เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
สวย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  มึงจะไม่ได้เข้า ไอ้เหี้ยปืนเดี๋ยวมึงจะเจอกูไอ้เหี้ยกูตกมา
มันล้มมันล้มมันล้มแล้วมันล้มแล้วครับ
เอาปืนเอาไอ้ปืนดิไอ้เหี้ยนี่มันยังไงวะ ฮะมึงยังไงเนี่ย
มันล้มอีกมันล้มอีก
50 วิ50 วิเราจะชนะแล้ว ก่อนจบเกมเนี่ยกูขอฆ่าไอ้เหี้ยปืนได้ปะ
เรามาเยอะ
ได้
ที่เหลือผมฝากด้วย
ไม่ วันแม้วันมามากไอ้ พวกเหี้ย โดนเข้าไป ฆ่ามันไอ้พวกเหี้ยมึงต้องตาย มึงต้องตายมึงจะไม่ได้แม้กระทั่ง
คุณ ไม่ฆ่าปืนโจทย์คุณเหรอวะ
ไอ้ปืนไอ้เหี้ยพ่อมึงเหรอ
เออ
ตีไง อีกดอกเดียวตาย ไอ้ assassin หัวควายไอ้ปืนไอ้เหี้ย ตีไงตาย
เฮ้ยชนะเว้ยง่ายว่ะกระจอก
Easy easy
เออ
มึงมาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเจอขวานสิงดิบ้องเหรอ เจออะไรพิษมาบอลน้ำตัวนี้สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยปืนแม่งทำกูเดือดไอ้สัตว์
ดูซะ
แม่ง